ทำให้หอมยิ่งขึ้น น้ำจิ้ม ออกเปรี้ยวหวานเค็ม สรุปคืออร่อย
อืม
เป็นไงหมวยน้อย
อร่อยมาก
เหา
เหา หอมเจียวกรอบด้วย
อืม
ห้าหมื่นดองนะคะ
ห้าหมื่น ขนมดอกกุหลาบ
ขนมดอกกุหลาบ
นะครับ ตอนหลัง คือแปลเป็นไทยว่า อร่อย ลำเต๊ะเต๊ลำขานา แซ่บจังแซ่บแซ่บอีหลี ร่อยจังหู้
ขายผลไม้
Best selling in Vietnam.